พี เอ็น พี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับโคกระบือ ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโต บำรุงระบบสืบพันธุ์ เป็นสัดชัดเจน เพิ่มภูมิคุ้มกัน บำรุงน้ำนม
สำหรับที่สหเพชรฟาร์มควายงามบ้านอาจารย์ครับ มีพ่อพันธุ์อีกหนึ่งพ่อพันธุ์ให้ชมครับ ครับครูอุ๋มครับตัวนี้นี่เหล่ากอพันธุกรรมเป็นไปเป็นมายังไงครับ
ตัวนี้เป็นลูกของก้าวเจริญค่ะ พ่อเป็นก้าวเจริญแม่ก็เป็นสายเพชรอุดรค่ะ ตอนนี้อายุสิบเก้าเดือน
สิบเก้าเดือน
อ่าชื่อเจ้า
ตัวนี้ชื่อชื่ออะไรนะครับ
เก้าเก้าเก้า
ชื่อตองเก้า
ตองเก้า
เก้าเก้าเก้าครับคุณผู้ชมครับ โอ้ชื่อมงคลซะด้วย เก้าเก้าเก้า
ตองเก้า ตัวนี้หางใช้ได้ไหมดูสิลูก
นี่รูปร่างหน้าตาก็โอ้โห
เอาดูตัว อ่าดูตัว
สายประกวดอีกแล้วครับ
อันนี้เพิ่งจะสนามแรกเมื่ออำเภอเพนก็เข้ารอบแปดตัวสุดท้ายค่ะ
อืม
อันนี้เตรียมสนามที่สองเพิ่งลงสนาม
เตรียมตัวสนามที่สองนะครับ
ค่ะ
โอ้สวยงามจริงๆครับ รูปร่างหน้าตา สัดส่วนนี่โหเต็มสมบูรณ์ดีมาก
ให้ดูหางสิ
หางยาวหางดีครับผม
ตัวนี้ก็เริ่มทำเนื้อทำตัวเลยค่ะก็จะเอาเดินสนาม ให้เดินสนามก่อนช่วงนี้ ยังไม่ได้เรายังไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์เนาะเพราะว่าอายุก็ยังน้อยอยู่
ครับผม
ก็แค่เอาไว้เตรียมเดินสนาม
ให้พี่น้องของเราเอาไปร่วมสนุกกับพี่น้องพี่น้องของเราได้ชื่นชมเนาะ แม่เขานี่เป็นสายไหนนะครับ
สายเพชรอุดรค่ะ
แม่ก็สายเพชรอุดร
ใช่ค่ะ โอเค
โอ้รูปร่างหน้าตานี่ ทรงสปอร์ตเลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ถ้าเปรียบเป็นรถนี่รถสปอร์ตครับผม
ลด ลดพุงลงนิดนึงตะกี้พุงออก
อ๋อ
เดินต้องเดินออกกำลังกายค่ะ
คือ ทำตัวนี่เหมือน เหมือนนายแบบเลยเนาะ
เหมือนในแบบต้องออกต้องเดินออกกำลังกายต้องหัดเดิน
ก็แต่เชื่องมากเนาะ
เชื่องค่ะ
อุ้มเนาะ
เชื่องพันธุกรรมเขาดี อืม
กินเก่งด้วย
ดูท้องถ้าถ้าไม่เอาออกนี่ก็อ้วนแน่นี่
อืม
พุงจะย้อยแหละ
อันนี้คือให้ให้ลดหุ่น
แต่ว่า แข้งขาก็ใช้ได้อยู่เนาะ
ครับแข้งขา smooth สมส่วนครับ
หาง หางใช้ได้
หางดีครับสมก็เป็นควายงามนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับไม่มีส่วนไหนที่ล้นที่เกินออกมาครับ smooth กลมกลืนดี
สิ ดูอัตลักษณ์สิลูก
จุดแต้มนี่ชัดเจนนะครับผม จุดแต้มอัตลักษณ์ควายไทยนี่ชัดเจนทุกประการครับ
อืม
ลูกพ่อเก้าเจริญ
นี่ก็ ขอฝากไว้ จำชื่อไว้ค่ะตาเดินสนามเก้าเก้าเก้าหรือตองเก้า
จำง่ายครับจำง่ายตองเก้า <laughs> คือฟังครั้งเดียวนี่จำได้เลยครับเก้าเก้าเก้าครับ จุดเด่นของตัวนี้จริงๆแล้วคู่มองมองตรงไหนครับเป็นพิเศษครับ
ที่ว่าตัวแข้งขาเขาก็ดีนะคะตัวเขาก็ดีหลังเขาใช้ได้อยู่นะตรงนี้ไหม
หลังนี่โอ้โห
ค่ะแล้วก็หางเดี๋ยวอีกหน่อยหางให้เขาเต็มกว่านี้เนาะ
ครับผม
เขา เขาสิลูก เป็นไงคะเขา ก็
สวยงามครับตามตามควายเดินสนามเลยครับเขาคันช้อน
ตามก็ตอนนี้ก็ตามอายุเขาเนาะ
ครับผม
ถึงสิบเก้าเดือนหายแล้วอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมี สุดยอดพ่อพันธุ์ครับให้ชมอีก
จะมีอีกค่ะน้องเงิน
นี่ครับสหเพชรฟาร์มนี่โอ้โห รวมสุดยอดพ่อพันธุ์จริงๆครับ
ค่ะตัวนี้ก็คือเจ้าเงินล้านนี่เป็นลูกของเงินอุทัย
โอ้สายป่าเงิน
ค่ะพ่อเงินอุทัยแม่เขาจะเป็นลูกของเพชรสงครามค่ะ
อืม
สังเกตจากความยาวเนื้อหนังแล้วก็ดูหาง
คือถ้าสายเพชรสงครามนี่เราจะสังเกตเห็นหางนี่สวยเด่นครับผมแล้วก็ส่วนท้ายนี่จะ
ใช่ค่ะ
smooth กลมกลืนเป็นมะนาวตัดครับ
อ่า ตัวจะยาว
เพราะว่าพ่อเพชรสงครามนี่คือก็เป็นสายเพชรอุดรครับ สายเพชรอุดรก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องเนื้อหนัง
เนื้อหนังความยาว
แล้วก็พวกหางครับผม
ค่ะ
จุดแต้มอัตลักษณ์ คือจะชัดเจนมากๆครับ
ตัวนี้อายุตอนนี้ก็สิบห้าเดือนค่ะ
สิบห้าเดือน
ค่ะ สิบห้าเดือนยังไม่ได้เคยลงสนามเดี๋ยวกำลังจะเอาลงสนามแรกนี่แหละ
จะลงสนามแรกนะครับผม
ที่อำเภอสระไครนี่แหละค่ะ
อ๋อ น้องอะไรนะครับ
น้องเงินล้านค่ะ
น้องเงินล้าน
ค่ะ
โอ้น้องเงินล้านครับลูกป๋าเงินอุทัย
ลูกป่าเงิน แม่ลูกของเพชรสงคราม
แม่สายเพชรสงคราม เป็นลูกของเพชรสงครามนะครับแม่ของเขา
ค่ะ
โอ้ผมชอบหางมากเลยตัวนี้
จุดเด่น
โอ้จุดเด่นนี่หางครับ
<laughs> หาง ใช่ค่ะหางยาวมากเลยค่ะ
เนี่ยครับ
นี่เลยเลย
ถึงพื้นนะครับหาง
เลยแหละอีกอีกหน่อยก็ถึง
หางสวยจริงๆครับตัวนี้
อีกหน่อยก็ถึงพื้นละ
คือถ้าแมลงมาเกาะนี่โอ้โหตัดสบายเลยครับคุณผู้ชมครับ
ฟาดอย่างเดียว
นี่ก็สายประกวดอีกแล้วครับผม
ค่ะเตรียมตัวลงสนามแล้วค่ะ
คือเป็นการ featuring ระหว่างสายอุทัยร้อยกับสายอีสานร้อยนะครับผม
สายเพชรอุดรค่ะ
ถือว่าเป็นการ featuring ที่ลงตัวสุดๆครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ดูท้าย ท้ายก็มะนาวตัดเนี่ย
โอ้ท้ายดีมาก หางนี่มองมองด้านท้ายนี่หางใหญ่จริงๆครับ
หาง เดี๋ยวดิ
เนี่ยครับ <laughs> เราเทียบให้ดูครับ
ใหญ่กับมืออีก อันนี้น้องเล็ก
ตัวนี้ก็เช่นกันครับจะเจอในสนามประกวดเรื่อยๆเหมือนกัน
ฝากติดตาม
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับสำหรับพ่อพันธุ์ของสหเพชรฟาร์มควายงามบ้านอาจารย์ ก็ที่นี่จะเก็บพ่อพันธุ์ไว้ครับ
ค่ะ
ไว้เดินสนามประกวด
ตอนนี้จะ
กับพี่น้องครับผม
ส่วนมากจะมีแต่ตัวผู้จะเอา ลงสนาม <laughs> ตัวเมียไม่ค่อยเลี้ยง
อ๋อ ครับผม ครับ
เลี้ยงตัวผู้เอาไว้ลงสนามค่ะ สายประกวดค่ะ นี่จ้ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลครับ
เอา
ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อติดต่อสอบถามก็ Facebook แล้วก็เบอร์โทร ขึ้นอยู่หน้าจอด้านล่างเลยครับผมติดต่อได้ตลอดครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับครูอุ๋มเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติบอย ทีซีส่องโลกครับเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาให้ข้อมูลพาเดินดูควายสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับผมแล้วก็ ต้อนรับขับสู้บอย ทีซีและทีมงานเป็นอย่างดีครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เครื่องดื่มแบทเทิลไทย เหมาะสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อ คำเตือน ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด